บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ หก ที่ข้าพเจ้านายณัฐพล ศิริวัลย์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และพระมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคคโมคทัง สัคเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเต จันตลิเขวิมาเน ทีเปรัฏเถจคาเม ตรุวนะคหเน เคหวัตถุมหิ เขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชลทละวิสเม ยัคขคันทัพพนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวรวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมภทันตา บทสวดที่สอง นมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สาม ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่สี่ สัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา บทที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควตา สักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตติ ทัสสาหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปเจกคาถาภาเสยยามาติ อัทโขตาเทวตา เสยถาปินามะภลวา ปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสัมสัมมินเฉยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควตาปุระโต ปาตุระหังสุ อัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังภาอภาสิ มหาสมโยปวนัสสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะอิมังธัมมสมยัง ทักขิเนตาเยวะอัปปราชิตสังคันติ อัทโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสิ ตรัตตภิกโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิขหิตวา อินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปาลีคัง อินทขีลังโอหัจจมะเมชา เตจรันติสุทาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อะถะโข ภะคะวะตา ภะคะวา ภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตูสุ เทวะตา สันนิปะติตา โหนติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ เทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ ตังสุนาถสาธุกัง นะมะสิกโรธะภาสิสามิติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกะมนุ มนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวาสันลีนา โลมะหังสา ภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทา วิปปะสันนะมะนาวิลา ภิโย ปัญจะสะเต ยะตวา วะเน กะปิละวัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถ ภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสา นะทัสสนัง อัปเปเก สตมัทธขุง สหัสสัง อัฏฐสัตตริง สตัง เอเก สหัสสานัง อะมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสัพพาพุตา อหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวะคิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตยิสัตถา สาวเกสาสเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถ ภิกขโว เยโวหังกิตยิสสามิ คิราหิอนุปุพพโส สัตตะสะสหัสสาวยักขา ภุมมา กัปปิละวัฏฐาวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติงวนัง ชะสะหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนัง พิโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโส พุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโส พุตตาปิตัสโสภหโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหัปปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอิทะมานา มหัพพราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรูหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลละมานาอัตถังสุวเนกปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาโควันจนิกาสทา มายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโทจะกินนุมันทุ นิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทัพโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโน คันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคู นาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนา ทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนะมัชฌปตา จิตตาสุปันนาอิติเตสังนามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปัฏภวยันตานาคสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยัสสิโนกาลกัญชา มหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจจีสหสตัญจะภลิปุตานังสพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธามุปาคมุง สมโยธานิภัททันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยะสสา สหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโน ทเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสุนังวาสโวเศโธสักโกปาคาปุรินทโท ทะเสเตทัสสาทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชละมคิสิกขาริวาริวะอริ ธกาจโรชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโน เทเสเตทัสสาทากายาสพเพนัต นานัตตวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโนยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมนามนุสสามนุสุตตมาคิทธาปทุสิกาอาคู อาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสิโน ทัสเสเตทัสสาทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโต วันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคู เวคณสาสหโอทันตไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตหารคชามิสกาจยัสสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตทัสสาทากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เคมิตาเคมิยาตุสิตายามากตกาจยัสสสิโน สัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมาน นรติโนอาคู อาทาคูปรนิมมิตทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัตเตสัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒะชาติมะขีลังโอคะตินนะมนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาทิอิทธิมโตสห สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสเมติงวานัง สหัสพรัมมโรกานังมหาพรหม พิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเส ทเสถะอิสราอาคูปัจเจกะ วสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสัพพรหมเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันติยัง เอถะคันหทะพันหทะราเคนะพันธะ มัตถุโวสมันตาปริวาเรทะมาโวมุน มุญจิตตะโกจินัง อิติตัทธะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิ ปาณินา ตะละมะหัจจะ สะรัง กัตวานะ เภระวัง ยะถาปาวุสโกเมโฆ ธะนะยันโต สวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวัตติ สังกุฏโฐ สังกุฏโธ อะสยังวเส ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตโต อามันตยิสัตถา สาวเกสาสเนระเต มาราเสนาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตัปปมะกรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอิญชยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกา เตชะเนสุตาติ